เอาแม่กลับเยอะ เอากลับแล้วเหรอคะ โอ้ยขายดีตัวหน้านี่นะ
ขายดีมากมาย
เออเมื่อแล้ว ก่อนเขาเมื่อแล้วก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ยังยังยังค่ะยัง ใจเย็น <laughs> เหลืออยู่จังหน่อยเดี๋ยวตลาดเลิกเลยตอนใกล้จะเลิกแล้ว
เดี๋ยวยืนรอแล้ว
เออใจเย็นลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาซื้อข้าวน้ำกินก่อน หมูเหลือนิดนึงก็จะเบิดแล้วนี่ นี่เพิ่นขายหอยแมงภู่ <laughs> ขายดี เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำก่อน ว่าไงผู้บ่าวขายดีปะคะ ตลาดใกล้จะเลิกแล้วค่ะปอดฮะ เอาจ้อมื่อไหน
จ้าจักเลยอันบ้านจักเลย
อันแรกนึงหน้าบ่แม่นมาหิเด้ ฮะ มันคือกระดิกหางใส่มันก็สิเป็นมิตรภาพละบ้านนี่เนาะ
สิงโต
ฮะชื่อสิงโตด้วย
โตอาจารย์
เฮ้ย
เปิดดงหิ
ฮะ
ดงในดงตัวเจ้าไปดง
เออ
เจ้าเหนียวปัดเด้อเหรอ
เจ้ามึกไปเด้อ
เจ้าลุงเมียว
เจ้าลุงเมียว
บีแล้วไปเจ้าหิ
ฮะ
เออ
ที่น่าก็ย้อนลึกบ่ปลาจ้องก็ละบ่ไหน
ว่าอีกแล้วมันสิกินทำมาแบะกันได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับเจือเด้อเฮ้ย ชนน้องเด้อเฮ้ยมากูชอบเด้อเฮ้ยจัน
เฮ้ย <laughs> มันเป็นมิตรภาพอยู่เห็นมันก้อยหางอยู่สิมันก็สิ มิตรภาพอยู่ดอก
ตู้ละรถตู้รถตู้
ฮะตอนนี้ลูกน้องเขาเบิดเลยนี่นะ
บ่
จักมาผู้ใดเป็นลูกน้องเขามานี่นะ คนมันตามมาเบิดนี่ ทำไมไม่เฝ้าร้านล่ะคะ ตามมาทำไม ฮะ โอ้ยนี่คนขายเห็ด นี่ นี่ เห็ดจ้ะ ฮะ
โอ้ยจอดไปเยอะเลย
เออ นี่คนขายเสื้อผ้า มาชาวบ้านแถวนี้แหละจ้ะ ไปเห็นหมาแถวนี้ก็ไปทางใดก็ย่างตาม ซื้อน้ำเลยค่ะ
เอาเลยครับ
ร้านนี้ร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ บุฟเฟ่ต์ไข่มุกค่ะ
ครับผม
ตามใจฉันเลยค่ะ
เอาเลยนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้ออกกล้องได้ไหมนี่
ออกได้สิ
โอเคค่ะ เอาบางคนบ่มักออกกล้องเนาะ
โอ้ย
อันนี้บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์เพิ่นซาวบาทสิบห้าบาทสิบบาทจ้ะร้านนี้แซ่บจ้ะกินทุกนัดเลยค่ะ อันนี้เด้อของเพิ่นกับซิมี่นี่เด้อค่ะ โอ้ยเบิดแล้วนี่ใกล้สิเบิดแล้ว
ขายดีมากเลยนะ
ขายดีมากเลย อันนี้ก็เอิ้นอย่างคอลลาช่องบ่ฮะ
เอ๊ะ
เขาเอิ้นอย่างก็
เขาเอิ้นบุญ
บุญเหรอคะนี่บุญสีค่ะ
ครับ
มีหลายสีเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ว่าสิเปิดเขาเขียนว่าไข่มดไข่มุกเบิดแล้วว่าสัน
อ้าวขายดีนะ
ขายดีเหลือสองอย่างเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ขาย
หมดแล้วเหลือเบิดนะเหลือเยอะนะ
อ๋อเหลือเยอะอยู่บอกเอาเอาอย่างวะ
น้ำอะไรครับ
เอาน้ำอะไรดีอ่ะ เอาเอา
ชามะนาว
เอาชาเขียวก็ได้อ่ะ
ชาเขียวนะ
แล้ววันนี้ลองชาเขียวก่อน ร้านนี้ขายดีสุดแล้วนี่ ขายจนไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ ก่อน อย่างแซ่บเลยเด้อร้านเพิ่นอ่ะ บุฟเฟ่สิบบาทจ้ะบุฟเฟ่ไข่มุกสิบบาท ต้องร้านนี้เลยนะจ๊ะ นี่ ย่างคักแล้วค่ะ ย่างเสียบแล้วของเพิ่นน่ะนะมันมีใส่นมพร้อมเด้อสิบบาทเพิ่นน่ะ นี่ค่ะ จ่ายสิบบาท แค่สิบบาทก็อิ่มได้ค่ะ
สิบบาทกินได้ครับ
แน่พ่อค้าก็ใจดีเด้อ
ขอบคุณครับ
บ่ได้เปิดนาซื้อนี่เปิดนานั่นรอนะคะบอกพ่อค้านี่นะ
เอายังไงเอากันเปื้อน เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดำ
<laughs> คักเนาะ อืมหวานฉ่ำ
มักแล้วออกกล่องเลย
แม่นอยู่เฮาก็มักซุมื้อนี่อันนี้เพิ่นขาย ทาโกะจัง
ย่อเอ้ยจากเมื่อเลยเฮ้ยจัน
ตลาด ฮะ ใกล้จะหมดแล้วนี่ โอ้ยหมากันเลยหมากันย่างตามทุกฝีก้าวค่ะ นี่ร้านนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะร้านนี้ขายดีที่สุดแล้วอะฮะ ย่างเหลือนิดนึง
ไลฟ์สดซะก่อน ไล่สดก็ตามความเคยของเฮิม
ฮะ
มีอยากบ่แซงติ๊กต็อกอีกเทื่อ
ฮะ
เออลำแบงก็เฮิมแต่มังอาเกียไปละเมียนซาไปเออโดนละ
ฮะ ฮะ ไม่ค่อยมีเวลาหรอกที่เดียว
เออโดนละ เฮิมมังเตาเน่ากี้แหละ
อันนี้แม่ค้าลูกชิ้นค่ะ
เอาแซงติ๊กต็อกอะ
เพิ่นขายลูกชิ้นเพิ่นขายดีดีในร้านนี่
ด่าคนนั้นด่าคนนี้เออคือก็ว่า
อืม
สอนคนนั้นสอนคนนี้คืออันนะ
อ๋อลืมมาใส่ไข่มุกเอ้ยว่าจะใส่ไข่มุกพ่อค้าก็มาเตือนเนี่ยว่ามันก็บ่มีไข่มุกบุญวะ
แน่
อะไร อะไรก็หัวตักเอง
ไปเจาะทำไม ไม่คืออะไรตักเองเนาะ
ลืมเลยอะก็ได้
ดู
เพิ่ม
ฮะ
ตักเอง
มันก็ยากแบกกินเด้อโว้กินเด้อตาเว้ย
อืม เลยลืมเลย
และสมัยรู้
ตลาดใกล้สิ
ติดแต่ละพวกเอ้ย
เออนั่นแหละ
สะโพกแม่
สาวใหม่ค่ะสาวใหม่ค่ะนี่สาวสวยแต่สมัยนั้นค่ะ <laughs>
อะไรสดเลย
กินจนสิเบิดแล้วเนี่ยลืมบ่บ่มีบุญ
เพิ่มมันก็ยากอันจะได้เปิด
นี่ นี่ค่ะแม่ค้า นั่นเนี่ย ลูกน้องไปใส่กันไปตาม
อ่อนเจียตัดเมืองแลนริ้ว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 บ่อยเรอ่อนเจียเสมอมีเสมอก็บอกว่า
ฮะ นี่แล้วตลาดเฮาก็บ่ได้หลายพี่น้องแต่ละมื้อนะ
มันทำมันก็ว่า
ประมาณนี้แหละค่ะ บางทีก็ขายเบิดบางทีก็ขายบ่ได้
สองโมง
บางทีก็บ่พอขายแล้วแต่โอกาสจ้ะ
เข้าไปอันนั้น
ฝนก็คือใกล้สิมาแล้วจ้าเบิ่งท้องฟ้าพุ่นพญาดอกเฮาสิเมื่อแล้ว พุ่นจะร้านมาดาม <laughs> นี่พุ่นจะร้านเฮาจ้ะ ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเด้อเนาะบ้านเฮาเนาะ ขายได้จะเล็กจะน้อยก็โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวก็เบิดจะน้อยก็สิเบิดแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวก็เบิดแล้วล่ะจ้าซื้ออะไรดีครับ เอากี่ไม้เลือกเลยลูก จิ้มเลยไหม จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยครับ จิ้มจิ้มยังก็ เดี๋ยวจิ้มให้ จิ้มหลายๆไหม โอเค กินเลยบอ แม่ค้ากับมีมือเดียวไปอ่ะ ขอบคุณครับ รอลูกค้ามาก่อน โอ้ตะวันเริ่มแรงแล้วค่ะ นี่เด้อตลาดบ้านเฮาพี่น้องจ๋า แต่ละมือเด้อนี่แหละ หากินกันไปจ้ะ เมื่อกี้กับคุณครูมาซื้ออันบาร์บีคิวนำเว้าให้ฟังว่านักเรียนอยู่อยู่บ้านกกสำโฮงนั่นบ่มีหาเงินมาโรงเรียนพี่น้องเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ พ่อก็ยังวัยรุ่นอยู่ก็บ่เทิงวัยรุ่นน่ะสามสิบกว่าบัดแม่บัดตายปะบัดนี้ เอ้ยเนาะ บางมื้อก็บ่ได้มาโรงเรียนว่าซั่นไกลจากโรงเรียนน่ะจ้ะ รถรับส่งก็บ่มีพ่อเพิ่นไปส่งลางเทื่อก็บ่ได้ไป ครูก็เลยถามว่ามีปัญหาหยังบ่ซั้นจั่งซี้เนาะ บัดนี้ก็เลยพ่อเพิ่นก็เล่าเล่าให้ฟัง เว้าให้คุณครูฟังเนาะคุณครูก็เว้าให้เราฟังเมื่อกี้น่ะ ก็เลยช่วยเหลือเด็กนักเรียนคนนั้นไปสองร้อยพี่น้องพอดีละเราได้กำไรประมาณสองสามร้อยละมื้อนี้ก็ เฮ็ดอัน ให้นักเรียนคนนั้นเด้อให้ เอาไปซื้อกินนะลูกเอ้ยถึงถึงเงินเราบ่ได้มากแต่เราก็ให้ด้วยน้ำใจจ้ะพี่น้อง